สมาคมฟุตบอลมาเลย์สนทุ่มค่าเหนื่อยดึงซิโก้คุมทัพเสือเหลือง Vocket FC ตีข่าว สมาคมฟุตบอลมาเลเซียเตรียมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือช้างศึกที่ปัจจุบันคุมฮองอันยาลายทีมดังวีลีกไปคุมทัพเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซียแทนที่ตันเชงโฮเพิ่งแยกทางกันไป
ดึง ที่
ตามที่ทัพสมาคมฟุตบอลมาเลเซียได้ประกาศแยกทางตันเชงโฮกุนซือใหญ่เสือเหลืองทีมชาติมาเลเซียหลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังร่วงตกรอบแรกฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ทำให้ทัพเสือเหลืองกำลังเร่งเดินหน้าหากุนซือใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนตันเชงโฮอยู่ในขณะนี้ล่าสุด
ใหม่
Vocket FC สื่อดังย่านอาเซียนรายงานว่าสมาคมฟุตบอลมาเลเซียกำลังให้ความสนใจซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่ปัจจุบันคุมทัพฮองอันยาลายทีมดังวีลีกเวียดนามอยู่ในขณะนี้เข้ามาทำหน้าที่กุนซือใหญ่ทัพเสือเหลืองทีมชาติเวียดนามโดยในรายงานระบุว่าทางสมาคมฟุตบอลมาเลเซียกำลังติดต่อเพื่อยื่นข้อเสนอด้วยค่าเหนื่อยมูลค่าสูงกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองรับงานมาทำงานให้กับทีมชาติมาเลเซียให้ได้
ให้ เพื่อรับ
อย่างไรก็ดีสำหรับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองปัจจุบันยังมีสัญญาคุมทีมฮองอันยาลายอีก1ปีโดยเจ้าตัวตั้งเป้าหมายไว้ว่าต้องการพาฮองอันยาลายคว้าแชมป์วีลีก
ปัจจุ
2022 ให้ได้พร้อมทั้งพาทีมวีลีกไปลุยศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 อีกด้วย